ครับวันนี้เป็นเมนูลดน้ำหนักครับ กะหล่ำนะครับ ต้ม กับเห็ดเข็มทอง ครับราดด้วยโชยุครับ เนนก็มาหั่นกะหล่ำก่อนครับ พอดีเขาแถม ฟักทองมาก็หั่นไปด้วยเลยนะครับ แครอทเขาแถมมาแล้วก็หั่นไปด้วยเลยครับ ต้มน้ำในกระทะครับ น้อยน้ำเดือดนะใส่ผักครับ ต้มต่อไปจนเดือดอีกทีนึงนะครับ น้ำต้องใส่น้ำมันสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนชาครับ ใส่น้ำมันพืชในน้ำ1ช้อนชานะ เห็ดเข็มทองครับ ลวกต่อจากผักนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็เอามา ผสมกันในชามนะครับ คลุกให้เข้ากันในชามนะครับ เสร็จแล้วเราอัดลงไปในชามเล็กนะครับอัดให้แน่นนะครับ อัดให้แน่นจะได้ขึ้นทรงครับ เสร็จแล้ว คว่ำชามครับ คว่ำชามเหมือนไฮโล <laughs> เปิดไฮโลแล้วนะครับ มันก็จะได้เป็นทรงออกมาแบบนี้นะครับ สูตรนี้เอามาจากอาหารจีนนะครับ แล้วก็เอาโชยุนะครับ โชยุญี่ปุ่นมันจะถูกรสชาติกับคนไทยมากกว่านะครับ4ช้อนโต๊ะ4ช้อนโต๊ะแล้วก็เอาน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าสัก2ช้อนโต๊ะนะครับเพราะว่ามันจะไม่งั้นมันจะเค็มเกินนะครับ การทำอาหารจีนมันก็ค่อนข้างจะต้องดูว่ารสมัน ไม่เข้มเกินไปนะครับ มันไม่ใช่อัดรสเข้มเหมือนอาหารไทยนะครับ ใส่ อะไรวะ น้ำมันงานะครับผมก็ลืมน้ำมันงานะครับจริงๆถ้ามีงาด้วยก็ดี งาขาว ใส่พริกไทยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ราดลงไปนะครับ ราดลงไปบนก้อนนะครับ <coughs> ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นอาหารจีนนะครับ เอาไว้สำหรับลดน้ำหนักได้ มีแต่ผัก กับเห็ดสองอย่างนะครับ กินนะมันก็ กินได้ครั้งเดียวเลยครับ เดี๋ยวมันก็เบื่อ <laughs> มันก็พอกินได้ เป็นอาหารจีนอย่างหนึ่งนะครับ เอามาจาก YouTube ของพวกอาหารจีนนะครับ ก็ทำออกมามันก็ใกล้เคียงนะครับ วันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ มีอะไรก็ตามในคอมเมนต์ได้ครับ สวัสดีครับ